ครับก็สวัสดีครับ ก็ห่างเหินมาพักหนึ่งนะฮะ ก็พอดีติดภารกิจแล้วก็บวกกับงานที่ทำอยู่ ก็วันนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับน้องเบลนะฮะน้องเบล น้องเบลมนตรีทัพทีมไทยที่ได้ลูกสาวเพิ่งคลอดวันนี้ครับประมาณเก้าโมงหน่อยๆครับ ก็ขอแสดงความยินดีน้องเบลก็น้องกอยนะครับ ก็มีผลงานเพลงมาฝากนะครับ จากพี่สารสานศิลป์ของผู้บ่ายที่บ้านนะครับ เป็นเพลงประกอบละคร ครับผม ก็ขอบใจเด้อที่เฮ็ดให้เฮาบ่เหงามาช่วงหนึ่ง ก็ขอบใจเด้อถ้อยคำซึ้งๆที่ปลอบใจยังบ่มีไผ เป็นคนเฒ่าๆออกจะเหงาๆแต่บ่มีไผมาคอยใส่ใจ มาคุยคุยแล้วก็หายเสียใจอยู่เด้ คือถูกเทตอนเฮารู้สึกดีเพิ่นไปบ่ได้ราจากยา เริ่มผิดหวังแต่ก็ต้องหมดหวังนั่งซื่อๆก็รู้สึกเจ็บ เจ็บบ่เคยจำย้อนว่าใจง่าย พอสิฮักไผก็ใจอักเสบ เขาก็ไปไปตามสเต็ป แต่เฮาเสือกจริงจังอีหลี ขอบใจเด้อที่มาเฮ็ดให้เพ้อคิดว่าเฮาเป็นคนสำคัญ แต่ความจริงมันก็พอส่ำนั้นเฮาก็แค่เป็นคนทั่วไป คุยจบกลบทิ่มก็บ่ได้เสียดายเฮาก็เก็บเอามาปลื้มอ่านไปยิ้มไป ขอบใจเด้อที่เฮ็ดให้เฮาฮ้องไห้โดยที่โตบ่ได้อิหยัง จึงได้ก็ขอบใจเด้อ ขอบใจโตอีหลี ครับสวัสดีครับ ก็จบหนึ่งผลงานเพลงนะครับ พบกันกับ อี พี หน้านะฮะ ขอบคุณครับ